ทุกคนวันนี้เตยมาเที่ยวทะเลนะคะ แต่ก็แบบมาช่วงหน้าฝนก็จะเจอกับสิ่งนี้ ฝนตกค่ะ ฝนตกเก่งมากก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่ในห้องเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาดีกว่าว่าได้เรื่องสิวในหน้าฝน ไขปัญหาทำไมหน้าฝนสิวถึงขึ้นง่าย หน้าฝนแบบนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยสิวขึ้นมากกว่าปกติ หายช้ากว่าปกติด้วยเป็นไหมคะ
คนดูบอกสิวขึ้นตลอดเลยสิวพี่ขึ้นตลอดเลยนะ
สิวขึ้นหน้าฝนเนี่ยใครที่ยังไม่เคยได้ยิน
คุณโชคดีมากแสดงว่าคุณไม่เคยสิวเห่อหน้าฝนเลย แต่กับคนที่เป็น บี เอฟ เอฟ Best Friend Forever กับสิว ลองสังเกตดีๆ มันจะชอบมาขึ้นหน้าฝนเตยอะเป็นบ่อยจนต้องไป search ว่าการที่สิวขึ้นเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับฤดูฝน คือแบบ
มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ก่อนจะเริ่มไขปัญหานะคะ อยากจะฝากของหน่อย
นี่สบู่นาโน Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ก้อนนี้ก็แนะนำให้ใช้ทุกวัน
ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนล้างหน้าสะอาดมาก
ฟองโฟมที่เป็นนวัตกรรมนาโน
สามารถล้างพวกฝุ่นควันมลพิษออกได้อย่างหมดจดและอ่อนโยน
เป็นตัวเลือกในการดูแลผิวในทุกฤดูที่ดีมากๆเลย ใช้แล้วผิวก็ไม่ตึงจนเกินไปด้วยนะคะ แนะนำเลย อ่ะ เข้าเรื่องหน้าฝนทำให้เกิดสิวได้ค่ะ โดยเฉพาะสิวอุดตัน
ไม่มีหัวด้วยลองสังเกตดูนะ
เหตุผลเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วหน้าฝนก็จะมีความชื้น ซึ่งบางวันน่ะลมแทบไม่มีเลย ฝนตกแบบอับอับร้อนร้อนสังเกตดิตัวเราจะเหนียวช่วงหน้าฝนฤดูฝน
เลย
เมื่ออากาศที่ร้อนผสมกับความชื้นในอากาศทำให้เหงื่อและไขมันบริเวณรูขุมขนเกิดการหมักหมมของเชื้อโรคแบคทีเรียก็เจริญเติบโตต่ออย่างรวดเร็วค่ะยังไม่รวมสิ่งสกปรกที่มากับน้ำฝนอีกเลยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าตัวหยดน้ำจริงๆอ่ะมันไม่ได้สกปรกแต่ที่เขาพูดและเตือนกันมาตลอด
น้ำฝนสกปรกโดนตัวเราต้องรีบไปอาบน้ำอ่ะ
แท้จริงแล้วคือสิ่งสกปรกละอองต่างๆที่เรามองไม่เห็นในอากาศต่างหากค่ะ
จาก พอเวลาฝนเพิ่งตกใหม่ๆก็จะช้าล้างพวกฝุ่นมลพิษต่างๆลงมาด้วย
กลายเป็นว่าที่ตัวเราโดนฝน
ก็เหมือนกับการดูดเอาฝุ่นสกปรกมาหมักหมมต่อที่ตัวเรานั่นเองค่ะ
ยังยังยังไม่หมด
เราต้องไม่มองข้ามต้นเหตุการณ์เกิดสิวอีกปัจจัยก็คือแบคทีเรียนี้หลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยนะถามว่าแบคทีเรียจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะอากาศแบบไหนมากสุดระหว่างแห้งกับชื้นอ่ะตอบเลย
อันนี้ค่ะ
สาม สอง หนึ่ง อากาศชื้นค่ะ
พอฝนตกสภาพอากาศช่วงนั้นก็จะมีความชื้นเยอะก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียต่างๆได้ดี
ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่าทำไมหน้าฝนสิวถึงมาเยอะ นี่ยังไม่นับร้อยแปดพันเก้าสารพัดความพังของหน้าฝนนะ ไม่ว่าจะเป็นฝนกรดอากาศปิดที่มักจะร้อนก่อนฝนตก หรือแม้กระทั่งการบำรุงหน้าที่ไม่เพียงพอ หน้าไม่แข็งแรงก็มีส่วนทำให้สิวขึ้นหน้าได้ง่ายมากกว่าปกติ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้คำตอบได้ชัดเจนถึงหลายๆปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวแล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ